คลิปนี้ครับเรามาพูดกันแบบสดๆนะครับไม่มีสคริปต์นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผมพูดผิดพูดถูกประการใดนะครับยังไงขออภัยมาณที่นี้ด้วย ผมขอเริ่มต้นนะครับจาก ปัจจุบันนะครับทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางแล้วนะครับฟังดีๆนะครับ ปัจจุบันทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับและก็กลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ณตอนนี้ ทีนี้สิ่งที่นักลงทุนครับต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะเนื่องจากว่า ไอ้เจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญห่างกันแค่ประมาณสิบเหรียญเองเท่านั้นนะครับถ้าเกิดสมมุติทองคำไม่ได้สับขาหลอกนะครับ ตอนนี้ทองคำเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางกับสมบูรณ์เรียบร้อยทองคำครับมีโอกาสจะดันตัวเองนะครับขึ้นต่อในช่วงคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้เนี่ยได้ถึงกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ แต่ถ้าเกิด มีการสับขาหลอกเกิดขึ้นทองคำหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญลงมาได้นะครับแน่นอนครับทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงต่ออย่างแรงเลยนะครับโอกาสนะครับที่มันจะลงไปเนี่ยนะครับถึงระดับราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยก็จะมีสูงเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องยึดไว้ก่อนว่าปัจจุบันทองคำเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์แล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนั่นแปลว่าแนวโน้มที่ทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อนะครับมีโอกาสถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดทองคำมันสับขาหลอกนะครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญลงมาได้ครั้งหนึ่งนะครับนักลงทุนไม่ต้องคิดครับเปิดขายเซลล์แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับแล้วก็มารอกินกำไรคำใหญ่ๆเนี่ยช่วงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ เหรียญได้เลยนะครับ โอเค โอเคทีนี้ เห็นภาพรวมแล้วนะผมให้ดูรายย่อยกันบ้างนะครับรายย่อยเนี่ยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปิดซื้อบายนะครับเพื่อจะเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะผมมีจุดให้เข้าซื้อครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปก่อนนะครับ สัญญาณซื้อระยะสั้นเนี่ยมันจะเริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญ แล้วก็ตั้งเปิดซื้อ buy stop เพิ่มอีกไม้หนึ่งครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แล้วก็ไม้ที่สำคัญครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ก็ไปรอปิดกำไรได้เลยครับ ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหก จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญ แล้วก็ไม้สุดท้ายท้ายสุดเลยครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆเนี่ยอาจจะไปแตะที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญเลย โอเค จบในส่วนของขาขึ้นนะ ทีนี้มาดูในส่วนของขาลงกันบ้างนะครับ ส่วนของขาลงเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คงต้องให้ความสำคัญอยู่เพียงแค่จุดๆเดียว ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยังหลุดลงต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญไม่ได้เนี่ยนะครับ โอกาสที่มันจะเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้ยากแล้วนะครับ แต่มีจุดหนึ่งครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะเสี่ยงนะครับ เข้าเปิดขาย sell เนี่ยนะครับ ก็คือให้ตั้ง sell stop รอเลยครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญครับ ถ้ามันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญลงมาได้ โอกาสทำกำไรที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญก็มีให้เห็นนะครับ และแน่นอนถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญลงไปได้นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ เปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักเลยนะครับ ยังไงทองคำเนี่ยมันลงลูดกราวลงไปเลยนะครับ น่าจะป้วนเปี้ยนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ น่าจะทำกำไรได้อย่างน้อยๆเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยท่านได้เห็นอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่คือในส่วนของคนที่รอเปิดขาย sell นะ แต่ถ้าใครรอทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นไปสูงๆนะครับ แล้วอยากจะเปิดขาย sell ลงมานะครับ ผมแนะนำแบบนี้ว่าให้ไปรอทองคำนะครับ ดีดตัวขึ้นไปในกรอบประมาณสัก หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ย กรอบนี้ท่านเปิดขาย sell ลงมาได้ไม้แรกนะครับ แล้วก็กรอบที่สองครับ อยู่ที่กรอบราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญครับ อันนี้เป็นกรอบที่สองที่ท่านเปิดขาย sell ลงมาได้ แล้วก็สุดท้ายครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญครับ อันนี้คือเป็นกรอบที่สามที่ท่านสามารถเปิดขาย sell เพื่อเฉลี่ยราคาลงมาได้นะครับ นี่คือสามจุดที่รอทองคำดีดตัวขึ้นไปแล้วค่อยเปิดขาย sell ลงมานะครับ โอเค จบนะครับทั้งขาขึ้นขาลง ผมสรุปให้กับท่านที่เล่น Gold Spot อยู่ณช่วงนี้นะครับ ผมขอสรุปแบบนี้เลยนะครับว่าในช่วงวันพฤหัส จนถึงวันศุกร์นี้นะครับ ให้ท่านยึดเอาด่านเดียวเลยคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเป็นเกณฑ์ ทองคำย่อลงมาเท่าไหร่ หรือขึ้นไปเท่าไหร่ ไล่ซื้ออย่างเดียวนะครับ ไล่เปิดซื้อ buy อย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปสนใจ แต่ถ้ามันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญลงมาได้ ท่านต้องสัญญากับตัวเองก่อนว่า ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ฉันจะ stop loss จะ cut ฝั่ง buy ทิ้ง นะครับ ถ้าเกิดใครไม่กล้าทำแบบนี้ อย่าเพิ่งเล่นฝั่ง buy แล้วกัน แต่ถ้าใครกล้าที่จะเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะกลาง หรือเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ เอาเลยครับ เสี่ยงเปิดซื้อ buy อย่างเดียว แล้วเอาจุด stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเป็นเกณฑ์ หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ลงมาได้ เปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักเลยครับ แล้วไปรอปิดกำไรประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญได้เลยนะครับ นี่คือของ Gold Spot นะครับ ชัดเจนนะ มาดูในส่วนของทองคำแท่งกันบ้าง ทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ทองคำแท่งออนไลน์เนี่ย มันมีเรื่องของค่าเงินบาทนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เลยทำให้ ทองคำเนี่ยนะครับ ของบ้านเราเนี่ยมันก็ยังแกว่งไปแกว่งมาไม่คงที่ ประกอบกับนะครับ ถ้าเทียบกับทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า ตอนนี้เนี่ย ไปเทียบกับ Gold Spot เนี่ย Gold Spot เนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้น ระยะกลางแล้วก็สมบูรณ์แล้ว แต่พอเป็นทองแท่งออนไลน์ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นขาลง ระยะกลาง นะครับ นั่นแปลว่า ถ้าทองคำนะครับ มันยัง rebound ไม่ผ่านราคานะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เอ่อ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าทองคำยัง rebound ไม่ผ่าน สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ ทองคำครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ ทีนี้แล้ว มันมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ตอบตรงนี้เลยว่าทองคำครับ ยังมีโอกาสนะครับจะ rebound ขึ้นไปครับ อยู่ในช่วงกรอบราคาประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่คือกรอบที่มันจะ rebound ขึ้นไปถึง ทีนี้ถ้าเกิดคนที่รอเปิดขาย sell ล่ะนะครับ จะเล่น sell ตรงไหนได้บ้างนะครับ ถ้าทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทลงมาได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงมาเลยครับ เพราะว่าเป้าหมายกำไรเนี่ยนะครับ น่าจะปรับตัวลงต่อได้นะครับ จนถึงราคาประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่คือที่จะไปถึงนะครับ แล้วก็ให้ตั้งเปิดขาย sell เพิ่มครับที่ราคา สองหมื่นเจ็ด พันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทลงมาได้นะครับ ทองคำก็จะปรับตัวลงต่อนะครับ มาป้วนเปี้ยนประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย จนถึง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม้สุดท้ายเลยครับ อยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ถ้าหลุดลงมาได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จนถึง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ่อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทได้เลยนะครับ นี่คือในส่วนของเอ่อทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ยังไงผมก็จะพยายามมาอัปเดตให้แบบนี้นะครับ คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมามากกว่านี้แล้วนะครับ ก็ผมสรุปให้กับชาวทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า เลยนะ สรุปแบบนี้ ใครที่อยากจะซื้อ เสี่ยงซื้อไปก่อนนะครับ ถ้าทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทลงไปได้ ก็ค่อยๆเริ่มเปิดขายเซลล์ลงไป แต่ถ้าทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทได้อยู่ เสี่ยงเปิดซื้อบายเอาไว้ก่อน เพราะทองคำยังมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปถึงระดับราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทให้เห็นสักรอบหนึ่งนะครับ ก็คง เอ่อ คงมีแค่นี้ ฉะนั้นแล้ว วันนี้พรุ่งนี้ทองคำเล่นไม่ยากเลยนะครับ ท่านมีจุด stop loss เรียบร้อย มีจุดเข้าซื้อทุกอย่างพร้อม ฉะนั้นแล้วอยู่ที่ใจของท่านเองครับว่าท่านกล้าที่จะซื้อจะขาย แล้วก็กล้าที่จะตัดขาดทุน stop loss หรือไม่แค่นั้นครับ และพบกันใหม่ครับกับรายการหมอดูทองคำวันจันทร์ครับ สวัสดีครับ